สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนายรักเร่อีกเช่นเคยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะพามาต่อจากตอนที่แล้วนะครับ หลังจากประกอบร่างเสร็จก็ ขั้นตอนต่อมาก็เป็นการลงสีนะครับ ผมก็ลงสีภายใน รองพื้นไปก่อนนะครับ ก็เอาสีนี่แหละครับครีมๆนี่แหละ กะว่าเป็นสีจริงใช้งานเลยนะครับ หลังจากนั้นก็มาโป๊นะครับ โป๊ตรง รอยตัดประตูนะครับ ขอบประตูทำให้มันเรียบนะครับ โป๊แล้วก็ขัด โป๊แล้วก็ขัดหลายรอบมากนะครับ ทำจนกว่าจะรู้สึกว่าตัวเองพอใจนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็มาทำสีนะครับ ภายในให้จบไปเลยนะครับ เป็นสีน้ำมันนะครับ ด้านนอก ใช้สีส้มแล้วก็สีดำนะครับ ตอนแรกว่าจะพ่นนะครับ พ่นคงหมดหลายกระป๋องนะครับ ก็เลย ใช้ สีนี่แหละฮะ แปรงทาเองเลยนะครับ ถ้าจะซื้อปั๊มลมก็คงจะ เรียกว่าเปลืองงบไปอีกนะครับ อ่ะ ลองทำดูก่อนนะครับ ถ้าไม่ชอบใจค่อยเปลี่ยนสีนะครับ ผมไม่ได้รองพื้นเลยนะครับ ใช้สีจริงลงเลยนะครับ ทาสีเสร็จแห้งแล้วก็มาทำแผ่นพลาสติกนะครับ ติดด้านในนะครับ เพดานด้านใน ใช้สกรูยิงเข้าไปเลยนะครับ พลาสติก ผมใช้สามมิลนะครับ แล้วก็ มาทำสีตรงที่เว้นไว้นะครับ คาดกลาง ก็ใช้สี สเปรย์สีบอลกระป๋องหนึ่งก็พอแล้วครับ พ่นซ้ำประมาณสามรอบนะครับ ก็พอดีหมดกระป๋องทั้งสองข้างเลยนะครับ เสร็จแล้วก็แกะออกนะครับ ก็ทำการเจาะใส่กุญแจประตูนะครับ โอเคครับ ล็อกได้ จากนั้นก็มาตัดฉนวนกันความร้อนนะครับ ก็สั่งมาจาก Lazada เช่นเคยนะครับ ก็วัดขนาดแล้วก็ตัดให้ครบทุกช่องนะครับ หลังจากนั้นผมก็มาเจาะทำที่จับเปิดนะครับ เพราะมันเปิดปิดลำบากนะครับ ถ้าไม่มีที่จับนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ยิงเมทัลชีตเข้าไปนะครับ ใช้เมทัลชีตนะครับ เป็นหลังคาไปเลยในตัวนะครับ ทำคนเดียวก็จะทุลักทุเลสักหน่อยนะครับต่อมาก็เจาะติดไฟท้ายนะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ตกแต่งสักนิดนะครับ ใส่ตาข่ายเก็บของเข้าไปที่ประตูนะครับ แล้วก็มาติดมุ้งตะข่ายกันยุงนะครับ กันแมลง ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งเลยนะครับ เพราะเวลาไปข้างนอกนี่กลางคืนยุงแมลงเยอะแน่นอนครับ เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ ใช้เทปตีนตุ๊กแกติดนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เข้าออกง่ายๆ จากนั้นก็มาประกอบแร็กหลังคานะครับ ก็แร็กหลังคาทั่วไปนะครับ ที่ใช้กับรถยนต์นะครับ แล้วก็มาเจาะนะครับ หลังคาลงซิลิโคนนะครับ แล้วก็ยิงด้วยสกรูยึดเข้าไปตามโครงที่เราได้ทำไว้แล้วนะครับขั้นตอนต่อมาก็มาทำการอัดซิลิโคนเข้าตรงกระจกประตูนะครับ ซิลิโคนยัดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไล่เก็บซิลิโคนตามขอบให้หมดเลยนะครับ กันน้ำรั่วซึมนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นการติดตั้งแหลกหลังคาแล้วก็ใช้ซิลิโคนยัดเข้าไปนะครับ ทั้งหมดก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ นำมาทดสอบนะครับที่เขื่อนลำปาว ขับง่ายๆสบายๆเลยครับ ข้างในบรรทุกของด้วยนะครับ ผมบรรทุกของไปเยอะเลย ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ